อยู่ในเมืองไทยนี่เนาะหรือว่าเขามา อาศัยอยู่ในเมืองไทยนี่ก็ประมาณได้อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่มาอยู่นี่ ดีใจแม่นบ่
ดีใจม่วนพร้อม
ม่วนพร้อมได้ไปเที่ยวหยังแหน่นะ 3 2 1กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ทางในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบพ้อกับบ่เป้เชโน channel พี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว วันนี้ก็เพิ่มเติมคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระเนาะมาเล่ามาเว้ามาโอ้มาลมมาเว้าโน้หัวม่วนนำพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ มานั่งอยู่เทิงดาดฟ้าพี่น้องเอ้ยอากาศจะ มื้อนี้ก็อบอ้าวเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจากที่นั่งโอ้ลมกันอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ยก็ มื้อนี้ก็บ่ได้มากับน้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาวพี่น้องเอ้ยก็มากับไผ แนะนำชื่อหยัง
ชื่อพลอย
เอา แนะนำตัวก่อน3 2 1มากับไผมื้อนี้
มากับบ่าวเป้ Channel
บ่มากับไผ
โอ้ย
มากับน้องหยังบอกพ่อแม่พี่น้องแหน่
น้องพลอย
มื้อนี้ก็มากับน้องพลอยเนาะมากับ น้องพลอยเป็นคลิปที่2พี่น้องที่ได้ออก คลิปนำกันเนาะก็คลิปแรกก็ได้ปล่อยออกไปแล้วเนาะก็ มีคนเข้ามาให้กำลังใจอยู่พี่น้องก็มื้อนี้ก็สิมาถาม ความรู้สึกของน้องพลอยเนาะหลังจากที่ เข้ามา อยู่ในเมืองไทยนี่เนาะหรือว่าเขามา อาศัยอยู่ในเมืองไทยนี่ก็ประมาณได้อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่มาอยู่นี่ ดีใจแม่นบ่
ดีใจม่วนพร้อม
ม่วนพร้อมได้ไปเที่ยวหยังแหน่นะ
โอ้ยหลายอย่าง
เว้าดังๆแหน่บางทีมันอาจจะบ่ได้ยินได้ไปเที่ยวหลายอย่างเนาะ หลายบ่อน เป็นจั่งใดซะ บ้านเมืองเพิ่นคือกันอยู่บ่กับบ้านเมืองเรา
บ่คือ
บ่คือ
รถหลาย
บ้านเมืองเพิ่นรถหลายเนาะหรือว่าเอ้าว่าง่ายๆก็คือรถรางพาหนะหลายเนาะ สิ่งของต่างๆเด้ซะเครื่องใช้ของสอยบ่ว่าสิเป็นร้านค้าหรือว่าหยังต่างๆหลายบ่
หลาย
ถามว่าไงก็คือตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นที่ได้มาอยู่ที่ได้มา อันเห็นมาสิ่ง ได้เห็นสิ่งแปลกหูแปลกตาเนาะสิ่งแปลกใหม่ที่น้องพลอยบ่เคยเห็นเนาะก็เพิ่นก็เพิ่งเดินทางเข้ามาหรือว่าได้มาอาศัยอยู่
แปลกใหม่
เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็ยังเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะก็บ่เป้ก็ได้ หัดถามหัดให้เพิ่นเว้าเนาะก็ สิได้ออกคลิปนำบ่เป้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่เพิ่นได้ ออกคลิปนำบ่เป้เนาะก็ เปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นหน่อยก็ข้างหลังก็จะเป็นดาดฟ้าเนาะก็อาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งก็พี่น้องเอ้ยก็ มีหยังจะเล่าสู่ฟังอยู่บ่
บ่มี
ได้
<laughs>
บ่มีอะไรจะเล่า ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ทางบันไดเนาะบันไดทาง ขึ้นทางดาดฟ้าพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศจากที่นั่งโอ้ลมกันอยู่ในห้องเนาะ
นอนหายอยู่ดาดฟ้า
หึ เป็นจังได อยากเมื่อบ้านอยู่บ่ อยากเมื่อ หากะ ถ้าบ้านใหญ่เพิ่นเลยจังได้เมื่อ ตอนนี้ก็ มาอยู่ นำมาเลี้ยงน้องเนาะมาเลี้ยงน้องให้อัน ให้ไผก็
มาสาว
มาเลี้ยงน้องให้น้าเนาะก็ เพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ยังอายุน้อยอยู่เนาะก็ หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้เนาะว่าตอนที่บ่เป้ได้ออกคลิปกับ น้องหนึ่งแล้วก็น้องพลอยเนาะ บางท่านก็อาจจะ อยากรู้ว่าน้องพลอยนี่เป็นหยังกับน้องหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิตอบให้ฟังเนาะแต่คลิปนี้เราก็มาเอามาลมกันแบบว่า มาหัดให้น้องพลอย หยังก็ หัดให้น้องพลอย
เว้า
คุ้นเคยหรือว่าเว้า หัดให้ อันนั้นก็เขาเอิ้นว่า หัดให้
ความรู้
บ่แม่นหัดให้ คุ้นเคยกับกล้องเอ้าคุ้นเคยกับ กล้องนี่แหละเอ้าแล้วก็บ่เป้ก็สิได้ ให้น้องพลอยเว้า หัดให้น้องพลอยเว้าสิ่งต่างๆเนาะสิ่งที่น้องพลอยเห็นหรือว่า สิ่งใดที่น้องพลอยอยากเว้าสิ่งที่มันจบมันงามหรือว่าไปเห็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็ ให้น้องพลอยเว้าเนาะ
บ่เคยรู้บ่เคยเห็น
ก็ เอา สิ่งที่น้องพลอยบ่เคยรู้บ่เคยเห็นจากที่อยู่บ้านเนาะ และมาอยู่ในเมืองไทยนี่เคยได้เห็นสิ่งที่บ่เคยเห็นแล้วก็เป็นจังได
ตื่นเต้น
ความรู้สึกตื่นเต้นเอ้าอยากให้ทางบ้านเฮามีคือแบบนี้อยู่บ่
ตื่นเต้น อยากให้มี
อยากให้ทางบ้าน มีแบบทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นว่าอยากให้หยังในมีทางฝั่งอยากให้มีคือทางฝั่งไทย มีห้างสรรพสินค้าแม่นบ่
แม่
โลตัสมีบ่
โลตัส
โลตัส
พร้อมแล้วก็
เซเว่น
ก็
ก็ มีหยังแหน่ก็ให้เล่าสู่ฟังโลดบ่เป็นหยังดอกก็บ่ต้องอายดอกเนาะเฮา เป็นแบบว่า แรกๆเนาะแรกๆเฮาก็ต้องมีความเขินอายเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป้ก็ แรกๆก็ เขินอายคือกันเนาะบ่กล้าปากบ่กล้าเว้าหลังจากที่เฮาได้เว้าหรือว่าเฮาได้ เว้าไปเรื่อยๆได้เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเฮาก็ กล้าปากกล้าเว้ากล้าแสดงออกเนาะน้องพลอยก็เช่นกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องพลอยก็ยังบ่ค่อยได้ออกกล้องปานใดเนาะก็เป็นคลิปที่สองก็ บ่กล้าปากบ่กล้าเว้าก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจังได๋ก็ให้กำลังใจทั้งบ่เป้และน้องพลอยเนาะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาก็สิได้เฮ็ดหยังออกมาก็จังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเพื่อให้กำลังใจทางบ่เป้และน้องหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ มาสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆก็ ตอบแบบว่า ตอบสั้นๆเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็ยังบ่กล้าปากบ่กล้าเว้าว่าได้พี่น้องเอ้ยก็บ่เป้ก็ได้เว้าแทน เล็กๆน้อยๆเนาะก็บางเรื่องก็มีสาระแหน่บางเรื่องก็บ่มีสาระจังได๋ก็ฝากให้ กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว อยากให้ น้องพลอยเล่าหยังสู่ฟัง อยากเล่าหยังอยู่บ่ เดี๋ยว บ่เป้สิพาไปเลาะสถานที่ต่างๆเนาะเดี๋ยวก็สิให้คนมาเล่าสู่ฟังเนาะ แต่ตอนนี้ก็เอาแบบสั้นๆเนาะว่าง่ายๆก็คลิปนี้ก็คือมาเล่าความตื่นเต้นที่ได้ก้าวเข้ามาเห็นอยู่ในเมืองไทยเนาะ ที่มาเล่าความตื่นเต้นหรือว่าความ หยังก็ความประทับใจเอ้าสิ่งที่บ่เคยเห็นบ่น้องพลอย ตื่นเต้นเนาะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเข้ามาเห็นครั้งแรกก็คือตื่นเต้นสิ่งที่ แปลกหูแปลกตาจากที่บ่เคยมีอยู่บ้านเนาะก็อยากให้ทางบ้านมีคือ อยากให้ทางฝั่งลาวมีคืออยู่ทางฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นเซเว่นโลตัสบิ๊กซีต่างๆเนาะแต่ก็ว่ามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ้านเฮายังบ่มีเนาะ ทางอยู่ทางบ้านเฮาบ่มีแต่จะมีอยู่ทางภาคเหนือและภาคใต้เนาะ ทางภาคทางเฮาอาจจะมีอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ไกลจากบ้านของบ่เป้เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยไปเที่ยวสิ่งต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่
โอเคพี่น้องเอ้ยก็จังได๋ก็ฝากให้กำลังใจทั้งบ่เป้และ น้องพลอยคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เป้ก็ ถ้าว่าผิดพลาดไปก็ได้ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจังได๋ก็ฝากให้กำลังใจบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่และ FC เก่าเนาะก็ให้กำลังใจทั้งบ่เป้และน้องพลอยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาในชุดแบบ เสื้อกล้ามหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อนเนาะเปลี่ยนบรรยากาศจากที่ หลังเหล่าอยู่ในห้องเนาะก็มาโอบมาลมอยู่ข้างบนพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็
ดาดฟ้า
เดี๋ยวบ่เป้ก็สิหัดให้น้องพลอยหัดปากหัดเว้าหัดออกกับโลกโซเชียลหัดออกกับกล้องเนาะ จังได๋ก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง ลาบ่ บ๊ายบายกล้องหน่อยไหม
บ๊ายบาย
ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามเลย
ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์
โอเคนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาเว้าโนม่วนคือเก่าพี่น้องก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะพี่น้องเด้อ